เบาแก๊สนิดนึงปรุงรสได้รสดีจ้ะพี่น้องจ๋าของพันสิปรุงรสได้รสดีเด้อ มีมือเดียวพี่น้องจ๋ามือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งกะพัดดีละพี่น้องจ๋าเนาะ พอแล้วปิดแก๊สได้เลยนี่ ได้แล้วพี่น้องจ๋า อร่อยง่ายๆพี่น้องจ๋านี่ได้แล้วเรียบร้อย ว้าวมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องทำกับข้าวจ้ะ เบิ่งส่งเขาซื้อหน่อยแท้พี่น้อง บ่แม่นยานบ่อิ่มเลยจ้ะเด้อ ไข่มันหลายเนาะใส่ข้าวเพิ่มเข้าไปอีกจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มข้าวไปอีกนิดจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้ผงนัวจ้ะ ผงนัวนิดหน่อยพี่น้องจ๋าน้ำตาล ของท่านก็ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึงพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้ผงนัวจ้ะ ผงนัวนิดหน่อยพี่น้องจ๋าน้ำตาล ของท่านก็ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึงพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะพอแล้วปิดแก๊สได้เลยนี่ ได้แล้วพี่น้องจ๋า อร่อยง่ายๆพี่น้องจ๋านี่ได้แล้วเรียบร้อย ว้าวมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องพอแล้วปิดแก๊สได้เลยนี่ ได้แล้วพี่น้องจ๋า อร่อยง่ายๆพี่น้องจ๋านี่ได้แล้วเรียบร้อย ว้าวมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องผัดไข่พี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วเมนูง่ายๆพี่น้อง ข้าวผัดไข่แซ่บง่ายๆพี่น้องจ๋านี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินเองมันก็สิได้หลายจังซี่ละพี่น้องมันก็จะได้เยอะได้อร่อยแบบนี้ละจ้าเนาะ บ่ใส่หมูหรอกจ้ะพี่น้อง เติมผักชีโรยหน้าไปจังหน่อยพี่น้องจ๋ามีมือเดียวก็เด็ดเอาจังซี่ละจ้ะนี่ผักชีโรยหน้าไปนิดหน่อยจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ เติมผักชีโรยหน้าไปจังหน่อยพี่น้องจ๋ามีมือเดียวก็เด็ดเอาจังซี่ละจ้ะนี่ผักชีโรยหน้าไปนิดหน่อยจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ผัดไข่พี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วเมนูง่ายๆพี่น้อง ข้าวผัดไข่แซ่บง่ายๆพี่น้องจ๋านี่นะจ๊ะฟองพัน กินยามได้ก็แซ่บพี่น้องจ๋า ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก แซ่บแห้ง นี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินเองมันก็สิได้หลายจังซี่ละพี่น้องมันก็จะได้เยอะได้อร่อยแบบนี้ละจ้าเนาะ บ่ใส่หมูหรอกจ้ะพี่น้องผู้มักหวานมักบ่หวานนะพี่น้องเด้อกับฟองพันก็สิใส่หวานในจักหน่อยจ้ะ เพราะเพิ่นมักหวานนะจ๊ะเนาะนี่ละจ้า ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานพี่น้องจ้า ขอชิมจักหน่อยก็เด้อพี่น้องเด้อ ชิมจักกันหน่อยก่อนจ้ะ รสชาติตามชอบเลยพี่น้องจ้ะจ้ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายต้องใส่ผู้ใดมักก็ใส่จ้ะ นี่ใส่นิดหน่อยพี่น้องจ้ะจังสี่ละจ้ะ ต้องใส่ผู้ใดมักก็ใส่จ้ะ นี่ใส่นิดหน่อยพี่น้องจ้ะจังสี่ละจ้ะให้พี่น้องจ้ะ อร่อยอร่อยน้ำกันจ้ะพี่น้อง ตามชอบจะเพิ่มสีสันให้เขาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มสีสันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ โอ้แสบขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ๋าบ่มีสูตรตายโตเด้อผู้ใดบ่มักอันใดก็บ่ต้องใส่อันนี้เป็นที่ผัดไข่ยั่วๆพี่น้องจ๋า ใส่เข่าไปเลย ใส่ใส่เข่าไปพร้อมไข่ตอนนี้เข่ามันสิได้ห่อไข่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะ เมนูง่ายๆของขอชิมจักหน่อยก็เด้อพี่น้องเด้อ ชิมจักกันหน่อยก่อนจ้ะ รสชาติตามชอบเลยพี่น้องจ๋าให้พี่น้องจ๋า อร่อยอร่อยน้ำกันจ้ะพี่น้อง อร่อยมากเสียข้าเจ้าอัน เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อตึงตังตึงตังจ้ะส่วนของพันก็จ้ะบ๊ายบายผู้มักหวานมักบ่หวานเด้อพี่น้องเด้อกับของพันก็สิใส่หวานในจักหน่อยจ้ะ เพราะเพิ่นมักหวานนะจ้ะเนาะนี่ละจ้า ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานพี่น้องจ้า ข้าวผัดอร่อยแซ่บๆพี่น้องจ้า มาเด้อจะเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว ข้าวผัดยั่วๆมันแซ่บหมองคอกันอร่อยมากเสียข้าเจ้าอัน เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อตึงตังตึงตังจ้ะส่วนของพันก็ ใส่ไข่ไปเลยสองหน่วยผู้ใดไปกินกับพองพันมาเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวลงไป แซ่บง่ายๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะ เบาแก๊สนิดนึงปรุงรสได้รสดีจ้ะพี่น้องจ้าพองพันสิปรุงรสได้รสดีเด้อ มีมือเดียวพี่น้องจ้ามือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งกะพัดดีละพี่น้องจ้าเนาะให้พี่น้องจ้า อร่อยอร่อยน้ำกันจ้ะพี่น้อง ค่ะนี่ละพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้พองพันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บน้ำกันจ้ะข้าวผัดเมนูง่ายๆพี่น้องจ้า นี่ ข้าวผัดไข่เมนูง่ายๆพี่น้องจ้าอันนี้ผงนัวจ้ะ ผงนัวนิดหน่อยพี่น้องจ้าน้ำตาล พองพันก็ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึงพี่น้องจ้า เดี๋ยวแต่พ่องมาอร่อยด้วยกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมคลิปและจะได้เบิ่งคลิปจบแล้วกะอย่าฝ่าเลือนผ่านพี่น้องจ้าดูผู้สนับสนุนให้พองพันน้ำจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้าเลิฟๆไปแล้วนึง นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดกินเองมันก็สิได้หลายจังซี่ละพี่น้องมันก็จะได้เยอะได้อร่อยแบบนี้ละจ้าเนาะ บ่ใส่หมูหรอกจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่า ใส่ไปเพิ่นบ่กินหมูเนาะ เพิ่นบ่มักหมูจ้ะผักก็ไม่ใส่เด้ออาจสิใส่ผักชีโรยหน้าจักนิดหน่อย เบาแก๊สจักหน่อยนึงก็จ้ะ เบาแก๊สนิดนึงปรุงรสได้รสดีจ้ะพี่น้องจ๋าพองพันสิปรุงรสได้รสดีเด้อ มีมือเดียวพี่น้องจ๋ามือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งกะพัดดีละพี่น้องจ๋าเนาะค่ะนี่ละพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้พองพันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บน้ำกันจ้ะข้าวผัดเมนูง่ายๆพี่น้องจ๋า นี่ ข้าวผัดไข่เมนูง่ายๆเติมเติมแม็กกี้ลงไปอีกนิดนึงจ้ะ เพิ่มความเข้มข้นเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่พองพันก็สิปรุงประมาณนี้แหละพี่น้องพี่น้องจ๋า อร่อยอร่อยน้ำกันจ้ะพี่น้อง เบาแก๊สนิดนึงปรุงรสได้รสดีจ้ะพี่น้องจ๋าของพันสิปรุงรสได้รสดีเด้อ มีมือเดียวพี่น้องจ๋ามือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งกะพัดดีละพี่น้องจ๋าเนาะให้พี่น้องจ๋า อร่อยอร่อยน้ำกันจ้ะพี่น้อง คู่มักหวานมักบ่หวานนะพี่น้องเด้อกับของพันกับเสียใส่หวานในจักหน่อยจ้ะ เพราะเพิ่นมักหวานนะจ๊ะเนาะนี่ละจ้า ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานพี่น้องจ๋า ต้องมาอร่อยด้วยกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมคลิปและจะได้เบิ่งคลิปจบแล้วกะอย่าฝ่าเลือนผ่านพี่น้องจ้าดูผู้สนับสนุนให้พองพันน้ำจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้าเลิฟๆไปแล้วจ้ากับข้าวแต่ละวันเนาะ ของแสบคุณยุกกับผู้มักจ้าพี่น้องจ้านี่ มาจากของพันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวผัดไข่พี่น้องจ้าข้าวผัดไข่ทำกับข้าวจ้ะ เบิ่งส่งเขาซื้อหน่อยแท้พี่น้อง บ่แม่นยานบ่อิ่มเลยจ้ะเด้อ ไข่มันหลายเนาะใส่ข้าวเพิ่มเข้าไปอีกจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มข้าวไปอีกนิดนึงปรุงตามชอบพี่น้องจ้ากับข้าวบ่มีสูตรตายตัวจ้ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ผงนัวจ้ะ ผงนัวนิดหน่อยพี่น้องจ้าน้ำตาล ของท่านก็ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึงพี่น้องจ้า เดี๋ยวแต่ผู้มักหวานมักบ่หวานนะพี่น้องเด้อกับของท่านก็เสียใส่หวานในจักหน่อยจ้ะ เพราะเพิ่นมักหวานนะจ้ะเนาะนี่ละจ้า ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานพี่น้องจ้า เติมผักชีโรยหน้าไปจักหน่อยพี่น้องจ้ามีมือเดียวก็เด็ดเอาจังสี่ละจ้ะนี่ ผักชีโรยหน้าไปนิดหน่อยจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่อร่อยมากเสียข้าเจ้าอัน เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อตึงตังตึงตังจ้ะส่วนของพันก็ผัดไข่ยั่วๆพี่น้องจ้ะใส่เข่าไปเลย ใส่ใส่ข้าวไปพร้อมไข่ตอนนี้ข้าวมันสิได้ห่อไข่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ละจ้ะ เมนูง่ายๆของ ใส่ไข่ไปเลยสองหน่วยผู้ใดไปกินกับพองพันมาเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวลงไป แซ่บง่ายๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะพอแล้วปิดแก๊สได้เลยนี่ ได้แล้วพี่น้องจ้า อร่อยง่ายๆพี่น้องจ้านี่ได้แล้วเรียบร้อย ว้าวมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องอร่อยมากเสียข้าเจ้าอัน เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อตึงตังตึงตังจ้ะส่วนของพันก็อร่อยมากเสียข้าเจ้าอัน เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อตึงตังตึงตังจ้ะส่วนของพันก็ถามชอบจะเพิ่มสีสันให้เขาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มสีสันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ของแสบขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้ะบ่มีสูตรตายตัวเด้อผู้ใดบ่มักอันใดก็บ่ต้องใส่อันนี้เป็นสีของใส่ผู้ใดมักก็ใส่จ้ะ นี่ใส่นิดหน่อยพี่น้องจ้ะจังสี่ละจ้ะ พอแล้วปิดแก๊สได้เลยนี่ ได้แล้วพี่น้องจ้ะ อร่อยง่ายๆพี่น้องจ้านี่ได้แล้วเรียบร้อย ว้าวมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวพี่น้องจ้ะอันนี้เป็นซีอิ๊วขาว ของพันกับซียอดแม็กกี้ลงไปน้ำจักหน่อยเพื่อความนัวพี่น้องจ้ะแม็กกี้ซอสแม็กกี้เข้าไปนิดหน่อยนะ เติมเติมแม็กกี้ลงไปอีกนิดนึงจ้ะ เพิ่มความเข้มข้นเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่พองพันก็สิปรุงประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินเองมันก็สิได้หลายจังซี่แหละพี่น้องมันก็จะได้เยอะได้อร่อยแบบนี้แหละจ้าเนาะ บ่ใส่หมูหรอกจ้ะพี่น้องค่ะนี่ละพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้พองพันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บน้ำกันจ้ะข้าวผัดเมนูง่ายๆพี่น้องจ๋า นี่ ข้าวผัดไข่เมนูง่ายๆจ้ะกับข้าวแต่ละวันเนาะ ของแซ่บคุณยุกกับผู้มักจ้ะพี่น้องจ๋า มาจากของพันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวผัดไข่พี่น้องจ๋าข้าวผัดไข่แก๊สขึ้น ผัดไปได้เลยสีสันมันก็สิ ประมาณนี้ละพี่น้องจ๋านี่ละจ้า ข้าวผัดพองพันพี่น้อง ข้าวผัดยั่วๆข้าว จ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินเองมันก็สิได้หลายจังซี่ละพี่น้องมันก็จะได้เยอะได้อร่อยแบบนี้ละจ้าเนาะ บ่ใส่หมูหรอกจ้ะพี่น้องจ๋ากับข้าวแต่ละวันเนาะ ของแซ่บคุณยุกกับผู้มักจ้ะพี่น้องจ๋า มาจากของพันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวผัดไข่พี่น้องจ๋าข้าวผัดไข่แก๊สขึ้น